สวัสดีครับพ้อกันยามเช้าครับมื้อนี้สิพาไปเก็บข่ายนะครับ ใส่ข่ายไว้แต่เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำท่งน้ำท่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิพาไปยามมองนะครับ มื้อนี้ก็สิกู้มาเลยนะครับ ปีเฮาใส่ไว้ สิพามาเก็บมองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมากู้มองนะครับ ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่เฮาก็สิเก็บไปเลย ปลาบ่แม่นตายหมดแล้ว <laughs> นี่พี่น้องปลาครับ เดี๋ยวเฮาก็สิกู้ไปเลย อ่ะ ย่างนำคันแทนี่ล่ะพี่น้อง นี่ เก็บไปเลยครับ เดี๋ยวให้ฝนมาก่อนนะครับ จั่งมาใส่ใหม่ นั่น ดิ้นแดวๆ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก นี่ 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 ติดปลาดุกนำ <laughs> นั่น หมานแล้วครับ เดี๋ยวเช้านี้เฮาก็สิเก็บไปเลยนะครับ พุ้นละมื้อแลงนะครับ มื้อย่ามบ่ายๆ พี่น้อง เบิ่งฟ้าฝน คันฝนตกนี่ปลาสิแล่น เดี๋ยวเฮาจั่งมาหาหม่องใส่ใหม่พี่น้อง โอ้ บ่ใคร่หมานปานใดนะครับ ปลาบ่ใคร่แล่นพี่น้อง ฝนบ่ตก เพราะว่าเฮาใส่หม่องน้ำท่วมคันแทนะครับ เฮาใส่หม่องน้ำท่วมคันแท คันฝนตกปลาเพิ่นก็สิแล่นท่วมไปมา แต่อันนี้เฮาใส่ไว้นำจั่งซี้ มองกะสั้นๆเนาะครับนี่ซ้ำนี่ หมดกะหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วนะครับปากหนึ่ง ก็ได้อยู่พี่น้องนั่น ได้อยู่น้อยหนึ่งเช้านี้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งอีกปากหนึ่งนะครับที่ข้างที่ หมด โอ้ ยน้ำท่าพี่น้องเอ้ยคักอีหลี นะครับเดี๋ยวมัดตัวนี้ไว้ก่อน นี่พี่น้องหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มากู้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ไว้จังซี่เมิดมือก็สิได้อยู่พี่น้อง อันนี้เก็บก่อนครับเดี๋ยวเกิดถ้าฝนตกจังมาใส่ใหม่ เพราะว่าฝนตกนี่ปลาเพิ่นสิแล่นพี่น้องมันก็สิถือดีกว่านี้นะครับ เช้านี้ก็ บ่ติดปานใดนะครับ แสดงว่าบ่คือยามฝนตกพี่น้อง เพราะยามฝนตกนี่ปลาเพิ่นสิแล่นนะครับ นี่ก็มีแน่อยู่ ปลาเข็งน้อย กันแท้น้ำท่วม นี่ครับ <laughs> ได้อยู่ สองสามตัวพี่น้อง นี่สี่ห้าตัวอยู่ พอแล้วเช้าอยู่พี่น้องนี่ <laughs> มดกะหลายนะครับ มดหนีน้ำ ก็ได้อยู่พี่น้อง ไป นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าอยู่นำท่งไฮ่ท่งนานะครับ หลังจากเฮายามมองแล้วๆ นะครับ ก็สิได้คืนเมือละพี่น้อง กะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ